สรุปรายงานผลการดำเนินงานการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานของศูนย์บริหารข้อมูล ตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น การจัดทำวารสารสถานการณ์ตลาดแรงงาน รายเดือน 12 ฉบับ รายไตรมาส 4 ฉบับ รายปี 1 ฉบับ ข้อมูลพื้นฐานด้านแรงงานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 1 ฉบับ และงานวิจัยเรื่องทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต อุตสาหกรรมการเกษตร เกษตรอินทรีย์ จำนวน 1 เรื่อง โดยเผยแพร่ให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน คุณครูแนะแนว น้องๆนักเรียนนักศึกษา ประชาชนทั่วไป ในหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น 1. ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ทั้งทางเว็บไซต์ อีเมล แอปพลิเคชัน Facebook YouTube Line 2. ในรูปแบบของการบรรยาย 3. การประชุมสัมมนา 4. การจัดกิจกรรมบูรณาการรวมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน 5. พบปะกลุ่มเป้าหมายเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานเชิงรุก ณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา และนายจ้างสถานประกอบการ รวมจำนวนผู้ที่ได้รับบริการข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน จากศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ทั้งสิ้น 177,365 คน ท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้เรา โดยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราทุกช่องทางด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ